สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ ได้เจบินมานะครับ แล้วก็จะ test นะครับกับดอก สิบแปด นิ้วนะครับกิฟ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้ถ้าของใหม่ก็ดอกละ เกือบ หกพัน นะ เกือบ หกพัน ต่อดอกนะครับ ตู้เจบินนะครับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ฝนตกนะครับ แต่ก็จะขอใช้เสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ได้ตู้มาใหม่นะ <laughs> นะครับ ที่ใช้เจบินไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าดอกสองดอกของผมที่ซื้อมาเนี่ย มันไม่ค่อย match กับตู้ผีนะ ตู้หรือตู้ผีเสื้อที่ผมใช้อยู่นะ เวลาใช้แล้วน็อตมันชอบขาดนะ ผมก็เลยคิดว่ามันมันอากาศมันออกไม่หมดนะ มันไล่ลมไล่อากาศออกไม่ค่อยไม่ค่อยทันนะครับ ฝนมันจะตกแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ก็จะเป็น อ่าสิบแปดนิ้วสองใบนะฮะ ใช้ขยายแท่นเดียวขับสิบสองนิ้ว อ่ะ มาดูเสียงกันนะ ฟังเสียงกันนะครับผม ตู้เจบินก็สอบถามได้นะครับ ใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ อยู่กาฬสินธุ์นะตู้นะครับ ก็รับผลิตนะฮะ ตู้เจบินนะสำหรับท่านไหนที่ชอบเสียงลอยๆหน่อย เสียงแบบ ไอ้นี่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การต่อก็จะต่อแบบนี้นะครับนะใช้แท่นเดียวนะ ขยายผมใช้ประมาณ <coughs> ขยาย MOSFET นะครับ ประมาณ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ก็จะใช้นะฮะ นี่นะครับ เป็นประดิษฐ์เจริญซาว รุ่นหกหก หกแปดแปด บี นะฮะ รุ่นนี้เขาบอกว่า power สามร้อยบวกสามร้อย วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ แล้วถ้าบิด mono ถึงจะได้พันวัตต์นะ แต่ว่าเราใช้สเตอร์มันก็จะอยู่ที่ สามพัน อ่าสามเออสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อข้าง นะครับ ผมใช้ channel นี้ขับกิฟสิบแปด นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส สอง ดอก ใช้ขับ สิบสอง สอง ดอกนะครับ นี่นะครับ เสียงกลางนะครับ MOSFET สี่คู่นะ ตัวนี้นะครับผมนะมาลองดูว่ามันจะดังไหมนะ ผมก็จะเปิดจาก YouTube นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ช่องไหนช่องไหนก็อันนี้นะครับ ดูเอานะนะครับ เสียง นะครับอ่ะโอเคนะ ผมก็จะเร่งอยู่ที่มิกเซอร์นะ อันนี้เบสครับ สามร้อยวัตต์นะต่อข้าง <laughs> อันนี้ไม่ได้เปิดแรงมากนะครับ ให้ฟังเสียงนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้กันครับ
เอาใหม่ เอาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง เฮ้ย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 เช็ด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  โยกไป ไปไปไป เจ้าเจ้า
เดี๋ยวผมจะเร่งเบสขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับเพราะเบสมันเร่งได้อยู่นะครับเพราะเราอยู่ด้านหลังตู้เราจะไม่รู้นะฮะ เร่งเบสได้อีกนะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปฟังไกลๆเสียงมันเป็นยังไงนะ อันนี้ยังอัดได้อีกนะครับผม ไม่ได้อัดแรงมากนะ
หวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจเลยว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยี แก้วนี้สุดท้าย ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับก็ให้เอาคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
เบสก็ลอยดีนะครับเพราะว่ากำลังวัตต์ power amp น้อยนะนะครับ
ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่มา อะเอาใหม่อะเอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
ถือว่าลอยอยู่นะครับเพราะว่ากำลังวัตต์ power น้อยมากนะ นะครับสามร้อยวัตต์ต่อข้างนะครับ อันนี้เปิดยังไม่ได้ดันมากนะครับนะ power MOSFET สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับขาย เจ็ดพันสามร้อย บาทรวมส่ง ตู้ก็ทำขายนะครับนะนะครับชุดนี้ผมเอาไว้ฟังนะ
ขึ้นซื้อว่าฮักก็ให้ไปจนเบิดใจไผเว้าจังใดก็เสือแต่คำอ้ายบอกทั้งเฟซทั้งไลน์ก็บอกให้รับเบิ่งดอก
ฝนตกเสียงยังมาดีนะฮะเพราะว่าปกติถ้าฝนตกเสียงมันจะหลบนะครับ
ย้อนว่าไว้ใจ สู่มือสู่เว้นก็เห็นแต่อยู่นำกันบ่คิดบ่ฝันว่าอ้ายสิเฮ็ดลงได้ฮักกันปานนี้ยังแอบไปมีคนใหม่ งึดใจ ตอนนี้ความจริงถูกเผยก็เลยต้องถามดู น้องอยากรู้ว่าไปฮักกับเขาตั้งแต่มือใด
ใครชอบเสียงที่ไม่ค่อยรำคาญเนี่ยเจบินเหมาะมากนะฮะ
ดน หลับมาเว้ากับข้าเจ้านี่ดน
แต่ผมก็จะ เดินเข้าแล้วนะฮะฝนตกนะ
ลอยมาพอกันละบ่ละดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบังดน แค่ นิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกน้องแน่ถึงฟังและแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี เพราะไว้ใจทางจังได้วางใจอ้ายบ่คิดว่าไผสิเข้ามาลักลี่ เลยเธอหักหลังจังมาเจ็บปานนี้ งึด เลย ตอนนี้ความจริงเธอเผยก็เลยต้องถามด่วน น้องอยากรู้ว่าไปหักกับเขาตั้งแต่เมื่อใด
อันนี้ก็เปิด test นะครับให้ชมกันนะครับสำหรับ Power Amp นะครับ อ่า อะไรนะ ประดิษฐ์นะนะครับผมนะแรงนะแท่นี้นะสามร้อยห้าสิบวัตต์เป็นยังไงครับสามร้อยห้าสิบวัตต์ถ้าเทียบกับ Power Amp รุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> Power Amp รุ่นใหม่สามร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยมันดันไม่ได้เลยนะฮะแต่ตัวนี้มันแรงจริงๆนะนะครับ นะแรงนะนะครับผมว่าแรงนะขนาดยังไม่ได้อัดมากคือทำไมผมไม่อัดให้ชมมากนะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่หน้าตู้ผมก็เลยไม่ไม่ไม่อัดอัดให้ดูไม่ได้เพราะว่าถ้าเราฟังอยู่หน้าตู้เนี่ยนะครับเราจะรู้ว่าเราสามารถอัดเพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่ดอกมันจะสุดเท่าไหร่เพราะว่าวัตต์มันน้อยนะครับดอกมันก็จะเสี่ยงนะครับถ้าเราอัดแบบให้มันดัง เสียงถาบๆเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ อ่าทำให้ มัน ดอกมีปัญหา สึกเร็วในอนาคตนะครับไม่ใช่ว่าดันได้ดันอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับเพราะว่าผมถ้าถ้าปกติถ้าผมจะอัดให้ดูจริงๆอ่ะผมต้องฟังเสียงอยู่หน้าตู้ลำโพงเหมือนเวลามิกเซอร์ครับเขาต้อง mix หน้าเวทีถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับประมาณนั้นนะนะครับก็เลยมา test ให้ชมกันนะสำหรับ Power Amp ประดิษฐ์เจริญซาวด์แล้วก็ ตู้เจบินนะผมสั่งมาสองใบนะครับก็ให้พี่ชายทำให้นะครับแล้วก็ ตัวผีนะนะครับตัวผีตัวนี้นะครับ ตัวผีกระแทกหลังตัวนี้น่ะที่ผมที่ผมไม่ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้นะผมใช้ออกงานเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า อ่ามันไม่มันไม่ได้มีตะแกรงด้านหน้านะครับมันไม่มีตะแกรงด้านหน้าผมก็เลยสะเอาตู้ให้พี่ชายตีตู้แล้วก็นะครับเอามาใส่ดอกเจบินเอาไว้เพื่อจะ test เครื่องเสียงให้พี่ๆนะครับเพื่อนๆน้องๆอ่าได้รับชมเวลาผม test power amp อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมมีตะแกรงนี่หนูเขาครับนี่ นะครับหนูสีเขานะฮะเพราะว่าเบิ้งจากสภาพนะฮะเพราะว่าเป็นสังกะสีเป็นของนะครับหกนะครับ หนูสีเขาไปกัดดอกนะครับระยะยาวนะครับผมก็เลยเอาเจบินมานะครับ ผมก็คิดหลายสูตรอยู่นะครับว่าเสียเอาสูตรใดแต่ว่า ผมอ่ามีดอกกิฟนะครับสองดอกนะฮะสองดอกนะครับ ก็ ดูแล้วอ่ะดอกกิ๊บโครงหล่อหรือดอกวัดสูงๆนะเอามาใส่ตู้ผีกระแทกหลังรู้สึกว่ามันจะอั้นนะมันจะออกอั้นๆออกบึ้งๆครับ นะครับออกแนวแผ่นแผ่นดินไหวอ่ะนะครับใครเคยฟังแผ่นดินไหวนะครับบางคนอาจจะมักว่ามันแห้งนะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันออกบึ้งๆเกินไปอ่ะนะครับนั่นแหละผมก็เลยไม่ชอบเสียงแบบนั้นนะครับผมก็เลยอ่าตู้ตัวนี้ผมจะซื้อดอกมาใส่ใหม่นะครับจะซื้อดอกธรรมดามาใส่นะนะครับเป็นโครงปั๊มธรรมดามาใส่ผมว่ามันเหมาะกับโครงปั๊มมากตู้แบบนี้นะครับหรือโครงหล่อที่ราคาไม่ค่อยแพงอ่ะราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทเนี่ยมันเหมาะนะครับ นะนะครับผมก็จะ เก็บไว้นะครับไว้ออกงานนะครับเผื่อหลายปีอีกกี่ปีก็ไม่รู้นะโควิดซา ก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ก็ใช้ เจ บิน นะครับไปก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าผมหาดูแล้ว เจ บิน มันเหมาะสุดละกับดอกกิฟที่ผมมีนะครับถ้าผมจะไปใช้ตู้หน้าปิดแบบ บี วี อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะผมผมไม่ชอบเบียดที่มันอั้นๆนะครับเอาพูดง่ายๆเลยนะครับ นะแล้วแต่คนชอบ <laughs> อันนี้ผมไม่ชอบนะนะครับผมชอบเสียงเบียดที่มันออกมาแบบ จากดอกลำโพงจริงๆนะครับมันฟังแล้วมันไพเราะนะฮะมันไพเราะนะครับไม่รู้เสียงจะเข้าโทรศัพท์เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเสียงจะเข้าโทรศัพท์เป็นแบบไหนบ้างก็ นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเสียงมันจะชัดเจนหรือเปล่านะครับเพราะว่า นะครับก็ไม่ได้ test ระยะยาวให้ฟังกันนะครับก็ test ระยะสั้นๆนะครับเพราะว่า นะฝนตกนะนะครับ ฝนตกแล้วก็เกรงใจเพื่อนบ้านด้วยนะครับก็ตัวนี้นะครับ ตู้ก็สั่งทำได้นะครับ เจ บิน ใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะฮะ สองพันแปดร้อย บาทอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับก็สามารถเข้ามารับของได้ที่ตัวเมืองกาฬสินธุ์นะถ้าจะสั่งทำ เจ บิน หรือสูตรอื่นก็ทำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นขอบเหล็กนะนะครับ หูจับไม้นะครับสองข้างนะหูจับไม้สองข้าง แล้วก็ตะแกรงนะครับก็จะเป็นตะแกรงฉีกนะนะครับ ตะแกรงฉีกแบบหนานะฮะเนี่ยนะแบบหนานะครับนะ แบบเปิดเวลาเปิดมันจะไม่สั่นคอกแคกแน่นอนนะครับแล้วก็โลโก้ N Audio นะครับเครื่องเสียงดีนะครับตู้ลำโพงสวยนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตู้ก็ประมาณนี้นะครับเป็น เจ บิน ลิ้นเดียวนะครับถ้าสองลิ้นไม่แนะนำให้เล่นนะครับสองลิ้นมันจะ ลมมันจะออกช้านะครับ ขยายเทียบเสียบห้ามเลยวะ <laughs> ขยายไม่ห้ามเลยนะ เออขยายรุ่นเก่าเนี่ยมันก็ดีด้วยละเนาะนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ขอบเหล็กนะนะครับขอบเหล็กหูจับไม้หรือใครชอบหูจับเหล็กก็สั่งเพิ่มได้ก็บวกเพิ่มใครชอบตะแกรงที่เป็นฟิลเตอร์ก็สั่งได้แต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับในส่วนตัวของผมนะถ้าเป็นตู้ที่มันเป็นตะแกรงฟิลเตอร์ผมว่าเสียงมันออกไม่ค่อยสุดอ่ะนะ มันรู้สึกว่ามันมีอะไรมากักไว้อะนะนะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับ ก็จะมี อ่าตีนไม้นะฮะเป็นไม้แท้นะนี่นะครับตีนไม้กับ ตีรอบข้างล่างตู้เลยนะครับไม่ให้พื้นตู้นี้สัมผัสกับพื้นโดยตรงนะมีมีไม้ที่เป็นไม่ใช่ไม้อัดเป็นไม้แท้นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะข้างล่างนี่นะครับเห็นไหมครับมือผมมือล้วงเข้าไปได้นะมันจะเป็นตีนไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ เพื่อจะซับแรงตะแกรงไม่ให้มันสั่นนะครับ ก็ ใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะฮะนะครับผมนะถ้าใครรีบก็มาเอาของผมก่อนก็ได้นะนะครับเพราะผมก็เอามาใหม่ๆนะเอามาโดนฝนใช่ไหมครับมีแต่น้ำนะครับ ก็มา test ใส่ดอกกิฟนะหนึ่งแปด หนึ่งร้อยนะครับ พันดอกก็สองพันสองร้อยวัตต์นะครับ ดอกใหม่ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเกือบ หกพัน นะนะครับ สำหรับดอกกิฟตัวนี้นะครับ มันก็เหมาะเหมาะกับเจบินนะฮะเหมาะกับเจบิน อยู่เหมือนกันนะสำหรับดอกกิฟนะนะครับ ใครที่ชอบเล่นที่แบบไอ้นี่หน่อยก็เสียงดีนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ